ไม่ทำไมพี่ถึงบอกว่าผมเป็นคนหลอกลวงเหรอ นี่ผมมาบริสุทธิ์ใจพี่เช็คราคาอีโคดิ
ยี่ยี่สิบกว่าเลยเหรอ
ใช่เมื่อกี้มันลงไปแป๊บนึงอ่ะวีเดียวเลย
อ๋อเหรอ
เพราะว่าคนก่อนหน้าของผมเขาเทขายไง
เดี๋ยวพี่ลองดูพี่ลองพี่ลองล็อตของพี่ดู โอ้ได้ตั้งพันหนึ่งไม่น่าเชื่อนะ โอ้โหราคาขึ้นเร็วจังเลยอ่ะน้องทุ
ผมจบไม่ได้รอก่อนมานี่มานี่ผมจบคนเดียวได้มา พี่โจนเดี๋ยวผมจบคนเดียวเดี๋ยวผมจบคนเดียว
ขาดอีกเท่าไหร่อะ
ฮะขาดอะไร
เงินอะ
ไม่ขาดครบแล้ว
เอ้าจากครบแล้วเหรอ
ใช่ใช่
โอเคโอเค
ฮัลโหลพี่โจน
ทุ
อยู่ไหนล่ะ
นี่พี่อยู่ในเมืองเนี่ยพี่ทำหมูอยู่อยู่ไหน
ผมมาล้างสมองอยู่ผับ
อ้าวอยู่นานไหมเดี๋ยวเข้าไปหา
ได้ดิไปทำงานด้วยกันก็ได้นะผมก็อยากจะทำงานเหมือนกัน
เฮ้ย เรานั่งคุยกันก็ได้นะแล้วแต่เห็นว่ามีเรื่องอยากคุยเรื่องของแก๊งนิดหน่อย
อ๋อทำไปด้วยก็ได้อยากนั่งกระบะครับ
อ้าวได้ โอ้โหยินดีเลยเอ้ยนั่งแต่รถสปอร์ตมันจะมานั่งรถกระบะได้เหรอ
อืมผมก็เริ่มจากการไม่มีอะไรนี่แหละพี่โจน
อ๋อ ได้งั้นเดี๋ยวพี่ไปรับที่ผับแล้วกันนะ
ฝากบอกพี่โจนด้วยนะขอสี่ร้อยห้าสิบด้วยวันนั้น
ได้เลยคนแบบพวกเรามันต้องไต่เต้า
<laughs> แม่ตอนนี้ทุก็อยู่ ระดับสูงแล้วไม่ต้องไต่อะไรแล้วมั้ง
ไม่สูงเลย
อืม
อ่ะได้เดี๋ยวเจอกัน
ได้ โอเค
รอผับนะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวผมรอพี่โจนก่อน
อ๋อ
ปรึกษาเรื่องการทำแก๊ง
<laughs> โอเคโอเคงั้นพี่ไม่กลัวละ
แล้วพี่ไปไหนอะ
ถ้าจะไปฟาร์มมั้งอีกสักรอบสองรอบ
อ่าได้ได้ได้
คุณลุง
เดี๋ยวเจอกันบรอยากซ้อมอาวุธว่ะ
เอาดิ
ดำไปไหนอ่ะ
ก็บอกแล้วกัน
เออ
เขาไปกันหมดแล้ว
ฝากบอกพี่โจนด้วยเก็บเอาเอาตังค์มาให้พี่สี่ร้อยห้าสิบด้วยวันนั้นเขาชนพี่อ่ะ
ได้ได้ได้
เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะบอส
เป่าอะไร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 
เป๋าสี่เจ็ดจ้าได้แล้วเหรอ
เคเคเคได้นานแล้วโห่
นี ครับครับได้ครับ
เคเค ทวงเก่งจริง โอ้มีเงินอยู่ในบัญชีหนึ่งบาท โอนไปหนึ่งบาทก่อนแล้วกัน บาทเดียวก็พอ เฮ้ยพี่โจรส่งมาโถมาครับสวัสดีครับทุกคนขอบคุณนะครับ และพี่โจรกูอยู่ไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยบารมีพี่โจร คนดูเป็นร้อยจากเก้าคน เฮ้ยผมไม่ใช่ลูกน้องพี่โจร เราเคยทำธุรกิจร่วมกันครับกับพี่โจรเมื่อก่อนผมใช้ชื่อว่าเพชรครับ โอ้ยขอบคุณพี่โจรมากเลยนะครับ อืมพี่โจรสั่งมา พี่โจรทำหมูพี่โจรมันฟาร์ม อะไรนานจังวะเนี่ย สวัสดีครับพี่
ทุ
เสร็จยัง
<laughs> พี่เนี่ยพี่กำลังแพ็คเอ้ยกำลังไอไอ process อยู่เหลืออีกเจ็ดตัว
พี่รู้ไหมว่าผมจับสถิติการทำหมูปกติเนี่ยมันใช้เวลาประมาณยี่สิบสามนาทีพี่ พี่ล่อไปเกือบสี่ชั่วโมง
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนี่พี่กำลังอ่าแล่หมูอยู่เดี๋ยวแวะไปรับก่อนเลยอ่ะแล้วไปแพ็คกัน
อ่าได้ได้งั้นรับที่ผมที่ปิ่นเกล้านะเดี๋ยวผมเอารถไปเก็บ
โอเคโอเค อ่าโอเคโอเค
โอ้ขอบคุณพี่โจนมากนะครับส่งคนมาเยอะมากจริง ผมมือใหม่นะครับผมอาจจะ ไม่รู้ต้องพูดอะไรบ้างอะ ขอบคุณ ทุก follower เลยนะครับผม ถือว่ามาคุยเล่นกันครับช่วงโควิด สวัสดีครับทุกคน เออ เฮ้ยพี่โจนมา สวัสดีครับ
อ้าวใครเนี่ย
น้องเอง
โอ้ยนี่สารพัด หน้ากากเลยนะโอ้เอาเอาขึ้นมาขึ้นมา
โอเค ไม่เราต้องปลอมตัวไง
อ๋อเดี๋ยวคนจะจำหน้าเราได้อะเนาะอยู่บนบัลลังก์แล้วนี่หืม
ก็กลัวโดนคนแบบพี่โจมาดักตีเนี่ยแหละครับ
เออ พี่จะไปตีได้ยังไงสาธุผู้ยิ่งใหญ่
อืมต้องขอขอบคุณบารมีพี่โจนะครับ
โอ้ยพี่ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลย
เต็มไปหมดเลยครับเนี่ย รับมือไม่ไหวเลยครับ
เป็นไงล่ะ
ฮะ
เรื่องราวที่แก๊งเนี่ยเห็นว่าหนักอกหนักใจแล้ว
ใช่พี่คือ เมื่อก่อนน่ะเรามันก็เป็นทำงานตัวคนเดียวเนาะสองคนน่ะ เราก็พึ่งพาแค่ตัวเองไงแต่พอต้องมาดูแลคนอื่นผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าผมจะทำได้ดีหรือเปล่า
คนเยอะมันก็อย่างนี้
พี่โจร ผมว่านะเดี๋ยวจอดรถก่อนค่อยคุยดีกว่าเสียงมันขาดขาด
อ๋อลมตีลมมันตี
ลมมันตีหน้า
เออ
เฮ้ยดูการขับรถของเขาเว้ย
ชอบสวัสดิ์เฉวียนไม่ใช่เหรอพี่จำได้
ขอแรงกว่านี้ขอแรงกว่านี้
ทีโทษทีโทษทีเกินวง
คือผมเนี่ยเมื่อก่อนผมใช้ชื่อว่าเพชรครับแต่ว่าพอย้ายเข้ามาเมืองนี้ผมก็กลายเป็นสาธุแล้วครับเมื่อก่อนเป็นน้องเพชรครับผม หรือว่าจะมาร่วมมือพี่โจนซะหน่อย ขอบคุณทุก follow เลยนะครับ พี่โจน พี่โจน
ว่าไง
เดี๋ยวเสร็จรอบนี้ทำอะไรอ่ะ
เขาปิดเสร็จรอบนี้เวลานั้นไม่น่าจะทันแล้วนะใช่ไหม
เขาน่าจะปิดไฟเมืองเที่ยงคืนใช่ปะ
ใช่น่าจะชิลแหละไม่น่ามีอะไรทำนะ
เดี๋ยว
อยากทำอะไรไหมล่ะ
ไปนั่ง อาร์ สามสิบสอง เล่นปะล่ะ
โอ้ย แม่มันจะดีเหรอมันเป็นรถของแก๊งหรือเปล่าอ่ะ
ใช่เป็นเรื่องของแก๊งแต่ว่าเพื่อพี่โจนเนี่ยผมไปเอาออกมาได้อยู่แล้ว
โอ้ ถ้างั้นอาจจะต้องขอรบกวนหน่อยแล้วกัน
ได้เลยให้ผมช่วยไหมให้ผมช่วยแพ็คไหม
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกสาธุ
ผม
เกรงใจนะ
ไม่ผมว่าง
อ๋อโอเค
<laughs> เอามาเลย จะได้เสร็จเร็วๆเออกินข้าวก่อนดีกว่า ใช่ครับเราอยากเริ่มต้นใหม่หลังจากที่ เจ็บช้ำจากกนกพรทัวร์มาแล้วก็ได้เปลี่ยนมาเป็นสาธุเก้าเก้าครับ
เคพี่ไม่งั้นเดี๋ยวหนูเอาข้าวไปขาย
ไหนๆก็เปิดไอ้นี่มาแล้ว
พี่โจนขยันมากเลยนะครับ
ก็เรามันก็คนสุจริตก็ต้องขยันหน่อยตัวคนเดียวด้วย
เฮ้ยไม่จริงหรอกน้องรักพี่มีทั้งเมือง
อ่าเพลงเพลงเพลงมาจากไหน
เออใครเปิดเพลงวะ
อ่าน่าจะโซนข้างๆฮะ เดี๋ยวไปบอกให้ไหมฮะ
ดีครับผม
ลำโพงลั่น
สักครู่นะฮะ
ขอบคุณครับผม
กลัวเหรอ
แต่ทูดีพี่
ไม่เป็นไรหรอก
สวัสดีครับ เอ้ยเราต้องกลัวไหมนะพี่
เราไม่ต้องกลัวสาธุเราเต็มที่เลย
อ๋อเหรอ เฮ้ยเราได้หมดเหรอ
อืม
โทษทีผมมือใหม่
อ่าใครพอมีปิ่นโตขายไหมฮะตอนนี้
ระวังพี่โจรล้วงกระเป๋า มาจากช่องเอดาโอ้ขอบคุณครับ พี่สาธุเลิกทำอาชีพทัวร์แล้วเหรอฮะ เลิกแล้วครับก็หลังจากที่ผมกับพี่โจเนี่ยได้รับบทเรียนจากการ หลอกลวงคนอื่นมาผมก็เลยเปลี่ยนอาชีพมาขายหมูกันครับ เราจะเบาเสียง follow ได้ยังไงเนี่ยมันมันดังเหมือนกันเนี่ย มันโอ้แย่โอ้แย่ทั้งวันเลยอะ ผมเสร็จแล้วนะครับ
โอ้ไวจังเลย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะเจ๊
เป็นคนรวดเร็วครับผม
หน้าแก๊งเออไม่น่าเชื่อ
ความสามารถพิเศษนะพี่
มีใครพอจะมีปิ่นโตขายไหมฮะ
เออว่ะขโมยขโมยของพี่โจรดีกว่าวะ
มีนะครับ
กระเป๋าสามศูนย์สองครับผม
อ๋อโทษทีอยู่ท้ายรถ อ่าซื้อเจ้าอื่นแล้วกันนะครับ
เฮียพี่โจรมันกวนตีนวะ
เหลืออีกนิดหน่อย
ฮัลโหล
ว่าไงครับบอส
พี่มีใครใช้ อาร์ สามสิบสอง อยู่ป่ะครับ
เอ่อไปเอาที่ยูเซียที่ปิ่นเกล้าเลยนะครับ
อ๋อได้ครับพี่อยู่ไหนอะ
พี่มาทำหมูครับพี่ทำอยู่กับแม็กใช้หกสิบโลอยู่
โอเค อ่าโอเคครับ
ไปเอาไปใช้ได้เลยครับ
ได้ครับผม
บอส
ยูเซียฟไอ
ครับ
อาร์ สามสิบสอง อยู่ไหนอะ
อยู่ที่ปิ่นเกล้าครับบอส
อ๋อจอดอยู่ใช่ปะ
จอดอยู่ครับเนี่ยเฝ้าให้อยู่เฝ้าให้อยู่
อ๋อ เออเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
ได้ครับ
ครับ เฮ้ยขโมยหมูพี่โจดีกว่า ขับดีๆนะ
เกาะแน่นๆนะน้อง
เดี๋ยวเราบอกว่าเผลอขายไปแล้ว หึคนเนี้ยต้องเจอผมพี่โจเนี่ย <laughs> เฮียก็ขับแล้ววะ อีโคเท่าไหร่อ่ะ
ว่าไงนะบอส
อีโคเท่าไหร่
สองเอง
ฮะ
สามสอง
อ๋อ ขายเลยแล้วกันขายเลยแล้วกัน
ทำรอบไหมบอส ทำรอบดีกว่านะ
เออ
สวัสดีครับพี่โจน
ได้มาเลย แปดร้อย
ราคาช่างน่าเศร้าจังเลย
ราคาทรมานใจ
โอ้โหคนนี้จะเผาคนขายแล้วเนี่ย
ใจเย็นๆรอราคาก่อนนะทุก
อ้าวผมขายไปแล้วพี่โจนกระเป๋าอะไรอ่ะ
เอา เอ่อห้าศูนย์สองแหมขายไวซะด้วยคนรวยอะเนาะ เอาไปกันหมดเลยเหรอ
ได้มาแค่นี้อ่ะพี่
แหมสมกับเป็นน้องเพชรที่เคยรู้จักอ่ามึงขายราคาเท่าไหร่วะนะฮะ
เมื่อกี้มันประมาณยี่สิบห้าบาทปะ
อ๋อ
ยี่สิบสองอะไรเงี้ย
ขายไปกี่อันน่ะขายกี่อัน
ขายไปประมาณสิบกว่าอันนะพี่
สิบกว่าอันอันละยี่สิบกว่าบาทเหรอ
ใช่
ยี่สิบกว่าบาทเองเหรอ
ใช่
เป็นเป็นตกตกตกเท่าไหร่นะ
จริงๆอันนี้คือผมให้พี่เกินนะครับเป็นเลขกลมๆจริงๆได้ประมาณเอ่อสองร้อยเก้าสิบอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของเงินทองอะไรอยู่แล้วตรงนี้
ครับพี่โจร ไม่ทำไมพี่ถึงบอกว่าผมเป็นคนหลอกลวงเหรอ นี่ผมมาบริสุทธิ์ใจพี่เช็คราคาอีโคดิ
ยี่ยี่สิบกว่าเลยเหรอ
ใช่เมื่อกี้มันลงไปแป๊บนึงอ่ะวีเดียวเลย
อ๋อเหรอ
เพราะว่าคนก่อนหน้าของผมเขาเทขายไง
เดี๋ยวพี่ลองดูพี่ลองพี่ลองล็อตของพี่ดู โอ้ได้ตั้งพันหนึ่งไม่น่าเชื่อนะ โอ้โหราคาขึ้นเร็วจังเลยอ่ะน้องทุ
เฮ้ยพันหนึ่งเลยเหรอพี่
เออเออไม่ได้ต้องพันหนึ่งว่ะเฮ้ย
งั้นงั้นพี่ลองส่งหมูไหมผมขายใหม่ดิ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่น่าจะขายหมดละทุ นะ
อ๋อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เออ
เอ้ยไปไปปิดเก้ากันพี่ไปปิดเก้ากัน เอ้ยพี่โจนพี่โจน
เอาว่าไงน้องรัก
ผมผมอยากถาม โอ ซี นิดนึงเลยปะว่าไอไอไอเสียงโอแย่ของผมอะมันมันจะเบายังไงวะไอเสียงเวลาแบบคนมา
อ่า
follow อะ
อ่าเอามาห้าร้อย
อ๋อผมได้แล้วพอดีมีคนบอกมาแล้วพอดี
ดีเว้ย
ไปเลยครับพี่
ไป ระวังหัวนะ
อ๋อเดี๋ยวมันชนเสาแล้วครับ ผมมาใครครับพี่โจน
ไปที่ไหนไปที่ไหนอะ
เนี่ยมาใครละ
ปิ่นเนาะ
ใช่ครับ
อ่า
ฮัลโหลพี่
ฮัลโหลได้รถยังบอส
เนี่ยครับกำลังกำลังไปเอาครับพี่
โอเคครับซ่อมกลับมาคืนด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิด เออถ้าเกิดว่ารถหายเดี๋ยวเอาเงินค่าเผาให้
ส่งกันแก๊งนะครับ
เนี่ยมีอยู่เดี๋ยวส่งก่อนเที่ยงคืนนี่แหละแน่นอน
แซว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 กูแซว
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยบอส
ครับ
เอ่อไม่ไม่ต้องเอาค่าพามาก็ได้พยายามอย่าหายแล้วก็เอาเอาค่าคอมมาก็พอ
ได้ได้ครับ
นะครับ
โอเคครับ เราต้องพาพี่โจนทำงานแบบ
โทรหาใครอ่ะน้องทุ
อ๋อเจ้าของรถครับพี่
เอ้าไม่ใช่น้องทุเป็นเจ้าของรถเหรอ
ผมให้คนที่อยู่ในแก๊งเนี่ยเขาถือ อยู่นู้นเลยครับพี่โจน
โอ้ แม่ นี่เหรอ อาร์ สามสิบสอง ในตำนาน
ใช่ครับคันแรกในประเทศครับผม
โอ้โหแต่ละคนใครวะเนี่ย
อันนี้ชื่อยูเซียฟครับ
โอ้สวัสดียูเซียฟอืมโอ้นี่ทำ deadlock กันแทบจะทั้งทั้งแก๊งเลยหรือเปล่า
ใช่ครับพี่โจน
ว่าไง
ผมว่านะ การทำงานขาวเนี่ยมันก็ดีอยู่หรอกแต่ว่าอะดรีนาลีนในเลือดผมมันไม่ค่อยอะดรีนาลีนเอ้ยไม่ใช่พูดไม่รู้เรื่องอะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆค่อย
อะดรีนาลีนในตัวผมเนี่ยมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยแบบหลั่งเลยอะครับ
ๆอื อยากหลังว่างั้นเถอะ
ใช่
หมายถึงอะดรีนาลีนนั่นแหละ
อ่าใช่ครับ
<laughs> เอาอย่างนี้พี่ก็ต้องประกันนั่นแหละว่าจะไม่พานะพี่ไปเดือดร้อนน่ะก็เอามาสำรองไว้พันหนึ่งก่อนไหมล่ะเผื่อโดนคดีน่ะ
อ่าเดี๋ยวผมให้มัดจำไปก่อนสองร้อยละกัน ถือว่าเรารู้ใจกัน
มันไม่ได้ใกล้
ไม่
มันไม่ได้ใกล้เคียงเลยน้องทุอย่างน้อยอ่ะมึงควรสักห้าก็ยังดี
ไม่ใช่ คือถ้าเกิดว่าเราไปเนี่ยเราก็ไปด้วยกันไง
เดือดร้อนไม่เท่ากันนะ
ก็จริง
เมื่อกี้น้องทูก็บิดพี่ไปเกือบห้าร้อยแล้วอ่ะเอาจริง
เออ เกือบห้าร้อยเหรอไม่ถึง
ๆแม่งเอ้ยกูคำนวณอยู่น้องทู
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เราเป็นนักคณิตศาสตร์เหรอครับ
โอ้โหพี่จบสายวิทย์นะเรียนเลขยากนะ
อ่า
สาธุพี่โจรสวัสดีครับ
เอางี้พี่โจน
เอ้าใครวะน่ะเอามาประกันไว้ก่อนแล้วจะพาพี่ไปไหนก็เชิญขอค่าคดีประกันไว้ก่อนแล้วถ้ารอดพี่คืน
เอา เอางี้ถ้าเกิดว่าโดนจับได้ผมจ่ายค่าเสียหายให้แต่ถ้าเกิดรอดเจ้ากัน
ถ้างั้นเอามาสำรองไว้ที่พี่ก่อนนะเพราะว่า
สองร้อยละกัน
เหตุการณ์ฆ่าหมูเมื่อกี้เนี่ยพี่คงไว้ใจทุไม่ได้ล่ะพี่พูดตรง
อ่ะพี่พี่กระเป๋าอะไรพี่กระเป๋าอะไร
ๆสำรองไว้ก่อน แล้วจะพาไปไหนก็เชิญขอดูความแรงโอ้ยถูพันหนึ่ง
อ่ะผมให้หมูไปด้วย
โอ้โหสุดยอดไปเลยบอส
กูทิ้งตรงนี้เลยหมูอ่ะ
บีบแตรทำไม
เชียร์ผมอ่ะอ่ะถ้าเกิดว่าโดนจับเดี๋ยวผมจ่ายค่าประกันให้พี่ผมโอเคอันนี้คำมั่นสัญญา
นะ ไม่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 มีคำว่าสัญญาระหว่างเราไอ้เพชรอ้อน้องทุ
ไม่ใช่คนชื่อเพชรไม่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วพี่
โอ้มึงคนเดิมเลยไอ้ที่ขายหมูเมื่อกี้มึงคนเดิมเลย
อ่ะพี่ขึ้นไปนั่งก่อนนะพี่ขึ้นไปนั่ง หรือหรือพี่อยากขับผมให้พี่ขับได้นะ เดี๋ยวพี่ไม่รอผมแน่กะชิ่งรถละสิ
อ๋อ แม่
กะชิ่งรถละสิ
เฮ้ยเดี๋ยวรถมันแรงมากเลยอ่ะพี่ไม่ขับดีกว่าว่ะมันออกตัวแรงมากเลยเมื่อกี้
ทำไมอ่ะสองดูดิ
มันเร็วเร็วเกิน
อ่ะขับขับ
เร็วเกินเปล่า
ขับไปที่จกปูนขับไปที่จกปูน
ไม่ถ้าให้พี่ถือพวงมาลัยพี่คงจะไม่ไปใน
อ๋อพี่อยากทำไหมล่ะถ้าเกิดไม่อยากทำก็เราไปขับรถเล่นคุยกันก็ได้นะ
เออแล้วถ้าพังอ่ะ
อ่ะผมเองผมเองผมเอง เวลาคนเรามันห่างบ้านนานๆเนี่ย
ดีกว่า
มันก็จะมีความคิดถึงกันบ้าง พี่โจน
ว่า
รู้ไหมที่จกปูนอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้พี่จะรู้ที่ไหนพี่ทำแต่งานสุจริตนะ
อ่ะถือว่าวันนี้ถือว่าย้อนวัยของเราสองคนหน่อยละกัน
เฮ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์มา
อยู่ไหนวะเนี่ยที่จกปูน
อ่าคุณไฮเซนเบิร์กครับสวัสดีครับ ครับว่าไงครับคุณไฮเซนเบิร์กครับ
จกปูนตรงไหนวะ
โอ้ย เอ่อแหมเดี๋ยวผม เอ่อเดี๋ยวผมโทรกลับสักสักสัก สักขอเวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วกันครับ ครับสวัสดีครับ รู้จักยังไฮเซนเบิร์กเอ้ย
รู้จัก
อืมเขาชื่อเนวัดดอน
อ่า รู้รู้จักแล้วครับ
วายอะกูชิเป่งเลยแล้วจอดทำไมเนี่ย
ผมกำลังหาจุดจกปูนอยู่พี่
อ้าวแล้วเราไม่รู้เด้อ
ไม่รู้ปกติผมก็ทำแต่งานขาวสะอาดนี่แหละ หลังจากเรื่องกนกพรทัวร์ผมก็เลิกทำทุกอย่างที่แบบ มันจะไปทำร้ายคนอื่นนะครับ
มึงทำร้ายกูตอนขายหมูเมื่อกี้นี่เองทุ
ไม่ใช่ไม่พี่คือเมื่อกี้มันลงไปยี่สิบกว่าบาทจริงผมให้พี่เพิ่มอย่างนั้นอ่ะ
ยี่สิบกว่าบาทนี่คืออะไร หางหมูกากหมูหรืออะไรแคบหมูหรืออะไร
ไม่ ไม่ผมผมเข้าใจในความที่พี่แบบไม่ค่อยชอบเรื่องของอีโคนะพี่แต่ว่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันผันผวนกันบ่อย
<laughs> ไอ้ที่ผันผวนที่สุดเนี่ยคือวาจาของน้องมากกว่าเอามึงล็อกแล้วเหรอออกตัวเบาๆดิเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยตกใจหมดดิ
รัดเข็มขัดดีๆนะครับพี่
เอางี้พี่ว่าถ้าจะไปอ่ะไปนอกเมืองดีกว่าไหม
หมายถึงว่าไปจกปูนอกเมืองเหรอ
ไปนอกเมืองดีกว่าใช่เพราะว่าทางตรงเนี่ยคันนี้น่าจะได้เปรียบ เราจะได้มี
ใช่แต่ว่า
speed หรือว่าไงหรือหรือจะลบลบหลบซอกแซกในนี้เราถนัดทางไหน
ไม่แต่ว่านอกเมืองบางที่เนี่ยมันมันจกไม่ได้ไงพี่
เอาเหรอ
ใช่
อ่าลองดูงั้นแล้วแล้วแต่แล้วแต่นะตามสบาย
เดี๋ยวผมขอถามก่อนขอถามสายผมก่อน
โอ้ยมึงจะทำชั่วยังต้องโทรถามอีกเหรอเนี่ย
ผมผมไม่ทำชั่วมานานแล้วพี่
อ่าโอเคโอเค
ลุง
ฮัลโหลครับบอส
จกปูนเลขอะไรอ่ะ
เออบอสจะจกปูนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เออเดี๋ยวผมโทรไปบอกครับขอขอดูแป๊บนึงครับ
ได้ได้ได้ รอแป๊บนะครับพี่โจน ไหนว่าสองหกเจ็ด
อ่าหาอะไรอยู่เนี่ย
หาเลขสองหกเจ็ดครับอ๋อ เจอแล้ว ผมก็กลัวเหมือนกันว่าเขาจะย้อมแมวมาหรือเปล่าก็เลยอยากพาพี่โจนไปลองรถนี่แหละวันเนี้ย
อ่า ไหนขอดูศักยภาพขุมพลัง อาร์ สามสิบสอง หน่อยสิ เร็วเฮีย
ผมไม่ค่อยกล้าขับเหมือนกันมันเร็วมากเลยอะ
เร็วมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะไซเรนอยู่ใกล้ๆเรานี่เองเรายังไม่ทันจกเลยนะ
ใช่หรือว่าเขาพี่ไปแจ้งสายข่าวปะเนี่ย ไหนวะ ไหนวะพี่โอ้ยนี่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 เจอแล้ว
อะไรเจอหรือยัง
พี่โจน พี่โจนไม่เคยทำงานดำที่นี่เลยใช่ปะครับ
ไม่เคยเลยอะ
นี่แหละถือว่าเป็นการเปิดซิง ก็แค่จกอะครับพี่
ไหนอะ
อ่ะพี่ตามผมมา ครับพี่
เราไม่ต้องจอดรถใกล้ๆเหรอ
เออว่ะแป๊บนึงนะ <laughs> พี่โจนรอก่อนนะ
มันต้องทำยังไงบ้าง ไปไหนไปไหนเราต้องทำยังไงเหรอ
ต้องอยู่คนละกองแล้วก็กดจดกดจกพร้อมกัน
เราต้องทำยังไงอ่ะ
ทำมือเป็นรูปตัว E
ทำมือเป็นรูปตัว E เหรอ
พร้อมยัง
ยัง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 
เดี๋ยว เอายัง
แล้วไงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเสร็จแล้วทำยังไงเสร็จแล้วไปไหนพอพอพอเราเริ่ม E ปุ๊บเขาจะเข้าใกล้เราเลยไหมเขาจะประชิดเราเลยไหมหรือยังไง
คือมันเป็นอย่างนี้พี่โจนถ้าสมมติเรา E ปุ๊บใช่ป่ะมันจะส่งสัญญาณไปหาตำรวจว่ามีการทำผิดกฎหมายตรงนี้
อ่า อืม อ่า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 
แล้วก็เราเนี่ย ก็ต้องรีบขึ้นรถให้โดยทันทีเลย
อ่า แล้ว
แล้วเราก็ต้องรีบหนีให้ได้ครับ
โอเคได้
เดี๋ยวนะผมให้สัญญาณนะ
พร้อมพร้อม
โอเคหนึ่งสองกดเลย เอ้า ไม่เอาทำไมผมกดไม่ได้ผมจกไม่ได้ <laughs> ผมจกไม่ได้
เอาเหรอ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 โอ้ พี่กระจกไม่ได้เหมือนกันโทษทีว่ะ
ไม่จกไม่ได้จริงๆพี่ลองกดดูดิผมกดไปแล้ว
เอาเหรอ
พี่โจนมาเร็วยัง ไม่ผมอยากจกผมอยากจก พี่โจนรอก่อน ผมจกไม่ได้รอก่อนมานี่มานี่ผมจกคนเดียวได้มา พี่โจนเดี๋ยวผมจกคนเดียวเดี๋ยวผมจกคนเดียว เฮ้ย แล้วกูทำไงเนี่ย หืมดีนะไม่ให้เงินมันไปพันหนึ่ง ฮัลโหล
สวัสดีน้องรักว่าไงเหรอ
อืมพี่โจนอยู่ไหนล่ะครับเมื่อกี้เหมือนยืนคุยกันอยู่แล้วพี่ก็หายไปเลย
อ่าห้าพันเนาะค่าไถ่
ห้าพันบาทเหรอครับ
<laughs> ก็ลดราคาต้องเท่าไหร่อ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมน่ะตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มแจ้งตำรวจนะครับพี่โจน ผมให้พี่เนี่ยกลับมารับผมละกัน
เออมันต้องตกลงกันหน่อยอ่ะเอาเป็นว่าพี่ขอค่าหมูพี่คืนแล้วกันอ่ะเท่าที่พี่สมควรจะได้แค่นั้นเอง
ได้ ผมจะคืนให้เลยอีกสองร้อย
เอ๊ะอีกห้าร้อยสี่ค่าหมูพี่ได้เป็นพันเลยนะ
เอ๊ะผมได้มาแค่ไม่กี่อันเองนะ
<laughs> พี่พี่ถ่ายได้เป็นพันเลยนะ
พี่ขายเท่าไหร่
ไปเดี๋ยวพี่ได้กลับไปรับเราจะได้เลิกแล้วต่อกันถือว่าวันนี้เราหยอกกันพอประมาณ
อ่าหยอกกันเล่นๆนะถือว่าแบบย้อนวัยย้อนวัย
เอ่อกระเป๋า กระเป๋าห้าศูนย์สองนะโอนมาโอนมา
กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน เฮ้ยเหนื่อยวะ อืมเหมือนจะได้ยินเสียงอ๋อไม่ใช่
พี่พี่กำลังไปเรเวล
อ่ะผบ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
สวัสดีอ้าวใครเนี่ย
สาธุไง
เอาทำไมมันขึ้นมาเป็น
จากคนเคยไว้ใจ ไอ้พี่โจร แล้วเมื่อไหร่จะมา ไปไหนก็ไม่ได้ มาหรือยังเนี่ย สวัสดีครับ
สาธุโอนมาหรือยังอ่ะ
ผมรอเนี่ย
เดี๋ยวพี่ได้กลับไปรับ
คือผมมาอยากจะให้พี่แบบ อยากเห็นหน้าอยากให้เงินสดมากกว่า เพราะว่าแถวนี้มันมีตู้ เอ ที เอ็ม เลยครับ
<laughs> แหม่แหม่ แม่โอนมาก่อนสิห้าศูนย์สองไงเดี๋ยวพี่ได้กลับไปรับ
จริงๆผมอะอยากรีบโอนเลยเพราะว่าผมไปไหนไม่ได้ตอนเนี้ยแต่ว่าตู้ เอ ที เอ็ม แถวนี้ไม่มีจริงๆครับพี่โจน
อ๋อได้ได้เดี๋ยวพี่ลองขับวนหาตู้ เอ ที เอ็ม ก่อนนะถ้างั้น
ได้งั้นแล้วพี่มารับผมแล้วไปตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยกันก็ได้ครับ
อ่าอยู่ตรงไหนอ่ะนี่ที่พี่พี่หลงขับหลงอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าว่าอยู่ไหนเลย
อ๋อที่นานนี่คือหาไม่เจอใช่ไหมครับ
ใช่ <laughs> ไม่รู้วนไปทางไหนอ่ะ
อ่าผมอยู่ที่ขายหมูครับพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับจุดจุดเดิมเลยครับ
อ๋อถ้างั้นถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววนไปรับนะ
ได้เลย
โอเคโอเคโอเค
<sighs>